ตอนนี้ก็ได้ออกมาฮอดหน้าแล้ว ออกฮอดหน้าแล้วเนาะพี่น้อง แม่ย่าไปหาหน่อไม้ไหลพี่น้อง
มีแต่โตอ้วนๆงามๆเนาะแม่ใหญ่เนาะ
อืม
ไม่เห็นว่าตัวอย่างใส่เขียง
ตามเราดูเราอยากใส่เสียมอยู่บ่
เชียงเหรอ
เขียง คือของเพิ่นเพิ่นใจเขียง
แล้วก็ยากคือกันหั่นน่ะเราก็มาพันน้ำแม่
ตัวอย่างเงี้ยข้าว
เจ้าไปหาใช่ไหม
ใช่
นอนทั้งนี้แหละ
อ๋อ
เพ่ง ต้องแก้มโคกหัวฉันหรอก
อ๋อคนหลายๆ
แม่ใหญ่อันน่ะเพิ่นว่าโอ้ยป่านนี้ยังบ่ได้ออกเพิ่นน่ะ บ่ได้กินดอกเพิ่นว่า
เออก่อนพา
เขาเอาไปเบิดแล้วแหละเพิ่นน่ะ
ในแง่เรื่อง
แม่ใหญ่เฮืองหั่นแหละ เห็นได้แม่ใหญ่เอ้ยรถก็ไปบ่ได้ว่า
พังเขาแกงไม่กินเพื่อนบ่เขาไปทางไม่แล้วบ่ ต้องป้องว่ามาเลยได้ทอดเลยได้ลุง
ก็ไล่ก้นกันออกมาหั่นแหละ
คากล้องถือมาเนี่ยหักป้าอยู่รถ
ก็บอกเขามานอนก็ขามเนี่ยมากกว่าได้บอกแต่มันลง
เพิ่นย้านมันล่มหั่น
เฮ้ย
มันลงว่าน้อง
อ๋ออีหลากระเป๋าข้อดีละ
โอ้ย
มันค่ายได้ลูก
บอกได้ลูกใช่นะ
โอ้ยค่ะ
เบิ่งดูคนมันน่ะ
อืม
คนมันลายๆได้นะ
ยายาอีหลายามันคาย
ไม่อยากเห็น
มักเอ๊ะ มานั่นหมู ขัดเถอะเด้อ ได้จักน้ำจักไง ที่นี่มากอะ ไปชื่อเครื่องรักการชื่อเครื่องรถกับไปน้ำ
อืม
เขาพาเขาหาหน่อไม้
อืม
อยากไปหาหน่อไม้คงสิมาหาหน่อไม้
อืม
อืม
อืมอัน
ก่อนเนาะให้อยากมาช่องสมึกเนี่ย
ลุงอินบ่มาแปลงรถให้
อืม เบิดเท่าใดนี่
ได้กี่รถลังสี่พัน
อืม
ชื่อเครื่องนะ
อืม
ค่ามือเขาก็ได้หลายนะ600 600
อืม
อันนี้สิปอกแกงนะพี่น้อง
มีแต่ซื้อค่าเครื่อง
อืม
คนมันนวีดา
ค่ามือก็ได้หลายดอก แพงค่าเครื่องนี่แหละเขาไปซื้อ อยู่รักษาคนเอามาแต่พูดมันบ่พอ
อืม
มาขายเลยมันยังกาแฟมันยังกะแตะ
อ่า อ่า
อืมอยู่ข้างในนะ
เครื่องในมัน
เครื่องใส่ไตในมันปรุงมัน บ่จักเครื่อง น้ำมันมันอีกเนาะ
อืม
ละมั่งใส่มันออกแต่
มาเอาเบิดเลย
หัวกะโหลกเลย
ว้าของน้องหวีบ่นะ
ผ่าเครื่องใหม่เลย
คือของพระดานั่นนะ ปอกขี้ไล่ๆอันใดของพระดาบ่นะเอาอุ้ย
เขาว่ากล้วยหมาเขาว่า
เออ
เนี่ยนะ
จะว่าคุณขายอยู่แท้
เอาพ่อแล้วสำน้องหวีนะให้แม่พ้องตัดปลายแล้ว
เขาว่า เจ้าอย่าเสร็จเขาตะโปง มันเสียไปปักเจ้า
มันมีขนลูก
โอ
ข้างนอก้ มีผู้เดี๋ยวมาหัวเพื่อพันยังเนาะบ่ได้มาน้ำมง
ไอ้พูดนะไอ้แพ่นะยิบขยอมดิเท่านี้
นี่พูดนั่นยังนอน
ตอนบ่ตื่น
นอนมาตื่นโมมากนะ
ลูกมากก็ถามได้เนาะ
น้องไม่ยังไอ้แม่อัน
หัวไหล
เออ
ทำไมไหล
หมอนี่มันแม่เธอมาเธอบัดตื่น หมอนั่นบัดนอนแบบ ยุ่มเนี่ยนะ นี่พูน่ะ
เพิ่นบ่ได้นอนน้ำบ่
นอนน้ำเฮานี่แหละ นอนแล้วตื่นยาก
เฮามาแต่หน้าเฮานอนอยู่หน้า
มาแต่ดึก
แม่น้องวิมาแต่4 โมงเหรอ เขา5 โมง
ได้ยินแต่เสียงอ่อม
เฮากับลูกวัน4 โมงเนี่ยเฮากัน
หน่อใหม่ไรเลี้ยงงัวนะมีจักคนไหม
ผู้เดียว
เออมีแต่หญ้า
หัวจักตู่
10 กว่าตัว
หน่อพี่น้อง
โอ้ขาครับ
อืมงัวไว้ในกระหลัง
งัวบักหลาครับ งัวใจ
ซื้อมาพ่อแม่ใหญ่
เออซื้อมาทอม
มันซื้อโต๊ะสำนีโต๊ะเท่าไรนี่
มันสิแต่เดือน3หมื่นหมื่นปะ
อืม อ่า
แต่ไม่
ตัวหนึ่งนะบ่
13,000
อืม ของสาหร่ายก็มีคือกันตัวใหญ่ซำนี่ ไม่ของเพิ่นนี่ก็มีแต่ขู่พู้นแหล้วของสาหร่าย
ทอมบ่
ยังบ่ได้ท้อง
13,000มันอึดหยาเนาะทางพุทธน่ะ
แม่นคือหญ้าแม่ใหญ่
ทางนี้บ่ได้อึด
คนน่ะนะ
นั่นแม่นมีแบบนี้โอ้ยตัดออก
ผู้มันผู้บุญเขาจะมาเอาของ
ไม่ว่า โอ้ยลูก นั่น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 
อ๋อบ้านภูมิหมอ
มันคน
บัวหยังบ่แม่
เขาจะมาเอาของฮะ
เป็น
บัวหยังบ่
ห้องก็ปอกออกตุก
บัวน่าเสีย
ในน้องอะไร
คง ได้
น้องชายใหญ่น่ะ
น้องนี่เด้น้องนี่
เออมันมีมันจะอยู่น้องชายใหญ่
โอ
แดง้ น้องชาย
น้องซ้ายอยู่บ่อยู่
อยู่ติดหน้าอัน
อยู่ไส
หน้าหินแห่
ประตูนี่ เป็นน้องไอ้มุ่งบ่อึดบัวนะน้องอันนี้มันสิมีเบียงเล็กมันขาดเพราะแห้งเลย
ว้าบ่าวไว้เฮงกับเขาไปหึงกว่าแม่ใหญ่ดี
แค่นี้ออกมาของพ่อ
คือสิพูดแล้วเอามาพบมาใหม่อยู่แล้ว
เอามามาจากโมงจ้ะ
จักแต่
จะมาจากนาที
โอ้ยใครที่หัวจัก
บ่รู้จักคือกัน
โอ้แกงหน่อไม้สิแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
เหี่ยวมันนี่บาดมือได้อันนี้นะ
อืม
ปอก ตอนนั้นตอนมา เฮ็ดหน่อไม้ทง ปอกพาดบาดมือจวดเขาบากเลิกๆคิดแต่ว่ามีดบาดมือ แล้วมันแม่นหน่อไม้
มันแข็งเนาะแม่ใหญ่
แล้วมันแม่นหน่อไม้บาดมือ คิดแต่ว่ามีดบาด กามันนี่งัวบ่กินได้เนาะแม่ มันคายเนาะ
แล้วปัจจุบันมันยังคือหาเขางัวอิ่มนะมันก็บ่กินแหละงัวหิวบางกว่า
อืม
งัวกับหน่อไม้มันบ่คือหมัก
เออแห่งหน่อยตัวเก่า ก็ยังต้องขอบ
มาพระโควิดนี่ลงห้านใส่คำพ้องแหละหน้าว่างแม่
สิเต็มหม้อเลยนะพี่น้องเอ้ย
อืม
สิเต็มหม้อเลย
เป็น <laughs> เอาไปแจ็คเตอร์อะ
อืม
น่าอยากโควิดแต่เป็นแม่
โควิดเริ่มสีเข้าแล้วก็
ต้องได้ซื้อไวไฟแล้วกันมาเฮ็ดกะ นั่นใส่บ่ได้ดอก
โอ้ยสิได้ได้เหียนใหญ่ซ้ำ
ลงไปเอาแม่ลูก
ไปแม่ดะ
บ่ถิ่มลูก
เป็นหยัง
ตกละ
มันถือขี้เป็ดบ่
บ่
ขี้เป็ดขี้ไก่เลยขี้กระลา เอาก็ได้ ชื่อกล่องอันนั้นเป็น
บิดาเจ้าคือเอาโต่งสินคักแท้หลา
จะสิคายนั่นนะลูก
มันค่ายเด้อลูกเด้อ
โอ้ยยามันปากมือเลยไปล้างมือไป
เจ้าบ่มีส่งเสื้อเปลี่ยน
เป็นไม่แต่อาบน้ำละ
ล้างมืออยู่หมอหนึ่ง
เจ้านายจะเป็นคนเอาหาย
อืม บอกแล้วแหละแพนด้าไปเก็บผักขะแยงมาให้แม่ใหญ่เด้อลูกเด้อ
ป่งแล้วบ่แม่
อะไรอย่าง
ปกกระแยง
โอ้อึดเปียงเลยนะ
ให้ทั้ง
ลงให้ใหญ่อันนี้ลงให้แน่นอน
เอามาหนังค้างเนี่ยเนาะพี่น้องมันถึงแจ้ง หนังค้างน้ำบ่แจ้ง น้องหวีบ่กัดหมักขามเนี่ย
มาผ้าเอามาตอนนั้นน่ะเน่าปุ๊ด ว่าสิเฮ็ดขมนุ่มกินล่ะแล้วเน่ากันช่วย
อ๋อ
จะถิ่มแน่
เมื่อย มาแล้วเราเน่าเบิดบ่ได้กินเลย
อะไรจะถิ่มแน่หนวล
โอ้ยกระถิ่มแต่หึงแหละของผ่าแต่หึง
กระผ้า
เออ
แต่แล้วต้อง
ของผ้าเบิ่งจังหูมันหนาว
ที่ได้เด้ว่ะ
กันมันเน่าเถื่อนอะไรใส่กับปุกเมียนเด้อ เสียเมื่อให้แม่ใหญ่เฮ็ดโน่นให้
เอ้ย
นวดทาปาก
แพงไว้อยู่
เอามะพร้าวเน่าซะบ่เฮ็ดหน่อย
เออเอามะพร้าวเน่าเอามะพร้าวหาวนี่
บ่แม่นพร้าวกะทิบ่เฮ็ดหน่อย
มะพร้าวนี่ก็เฮ็ดได้เนาะแม่ใหญ่
ข้าวหาวนี่แหละมันอันนั้นมันออกจาวมันนั่นเนาะ
มันเน่ามันก็เหม็นแล้วอะ
ซีเมนต์
เน่ามันเหม็น เขาเห็ดนวดเขาเห็นกับหอมเนาะแม่ใหญ่ เห็นใหญ่ชมในเท้าชมเราเขียนให้
มันหักอันนั้นแบบ ข้าวขี้ช้างมันคิดบ่เป็นเลยมันว่า บ่มัน
ไม่จ้า
มาเอาก้อยบอกพี่
จักได้หยัง
ยังบ่ได้ยังพออัน
ก้อยสิอึดแล้วเขาคุดเอาเลย
มีบ่มา
อึดก้อย
ถ้าแม่นเอาก็เอาจักสอบหนึ่งเนาะ
ระดับสอบพี่น้องเอ้ย ระดับสอบ
เอาจากหัว
หัวหนึ่งก็บ่ได้
เอาไปแล้วของอึดเขาอยากได้เท่าไหร่
เอาจักขู่สองขู่บ่จ้ะ
เอา
มากับสาวหลาปีนี้เอา3-4สอบ เฮ็ดเบิดคืนก็เมื่อค่ำ
เมื่อกับฟันสิให้มันเหี่ยมขึ้นอีก
มันเมื่อค่ำเลยนี่เนาะ เจ้าบุญให้ก็มาเอากว่า จะหาหกมื้อเนาะก็มากับท่านแหละบัดนี้
อัน
เมื่อว่าอีก เพื่อเหตุ
เทิงขายเทิงหยัง
คันเฮามาเอาโกยนะ เฮาต้อง มานอน ตื่นมื้อเช้ามาเลยเฮาเอาโลดเฮาเอาประมาณ เอาเมื่อระวัง วังบ่าย
จำนี่เหมาะเมื่อเลย
เออวังบ่ายนี่เฮาก็เมื่อแล้ว เมื่อแล้วเฮาก็นั่งเฮ็ดเนาะแม่ใหญ่มันยังบ่แฮมคืนเนาะ
เอาจักเอาช่องตา
เอามานั่ง
สอบหนึ่งก็ได้แล้ว นั่งจอยเพิ่นมาเลยเพราะ
เมื่อแล้วได้แม่ใหญ่
เมื่อแล้ว มาตอนปิดเทอม
เจ้าว่าสิปิดอีกว่าจัก
มาฮอดแล้วก็จบก่อนเนาะพี่น้อง จบลงก่อนเนาะ แม่อยากสิแกงหน่อไม้สู่กินมื้อนี้
อยู่ขั้นใดก็แม่พากันเงียบ